เมื่อเราปลา
ปลากดคัง
ปลากดคางปรากฏว่า
โอ้ยปลากดคัง
โอ้ ยดูซะก่อนดูซะก่อน
มันมันเป็นปลากดใหญ่มาก
ที่มันมาเป็นตัวตัวเลยนะคุณพี่
แล้วตักดูสิ โอ้ยมันปลากดหรือ
อันนี้ตัวหนึ่งเลยใช่ไหมฮะหรือว่าจะไม่ถึง
มันมันเป็นปลาแม่น้ำเหรอแม่น้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือน
ทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
แม่น้ำ แม่น้ำแยงซีเกียง
ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ว่ายมาจากประเทศจีน
ดูหางเขาก่อนดิ นี่
ว่ายมาจากประเทศจีน
ตัวใหญ่เอาดูดูนิ้วดูมือเรานะเห็นไหมปกติเราดูอันนี้เขาผ่าหัวมาแล้วนะใหญ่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 อันนี้ถือว่าเป็นปลาใหญ่
ปลาพวกนี้เลี้ยงได้ไหม ก็เลี้ยงได้นะ
ปลากดไม่ได้ ได้แล้วเหรอ
ได้ตั้งตรงนี้แหละครับ
แต่ว่าถ้าร้านเขาทำเมนูนี้ประจำเขาต้องใช้ปลาเลี้ยงแล้วแหละเนาะ
ตรงกลาง
มันจะหาธรรมชาติได้ยังไง
ต้องไปถามเขาว่าปลาเลี้ยงหรือเปล่า
ถามใครคะ
ถามเจ้าของร้าน
กาแฟจานมา
ถามเจ้าของร้าน
ไม่ทราบได้ เขาไปเอามาจากไหนแถวนครืสวรรค์ไง
อ ม
พี่โจถ้วย
ปลาน่าจะมาจากทางนครสวรรค์ทั้งนั้นนะ
อันนี้อันนี้พิจิตรนะคะ
พี่ไม่เอาถ้วยแบ่งจ้ะ พี่ตักราดเอาเลย
ให้ดูนะคะว่าอลาอลังขนาดไหนนะคะร้านปลาใหญ่พิจิตรนะคะอุ้ย
สมพรมเลย สมพรมเลย คนอีสาน
คนชอบปลาอย่างเรานี่นะอุ้ยซดน้ำก่อนค่ะ
เอาไม่เอาข้าวอ่ะคุณรัชนี
ก่อนที่จะเอาข้าวนะเราซดน้ำก็ใช้พริกแห้งนะ ก็ใช้พริกแห้ง
ก็เขาก็ทอดให้
ชูชีปลาเนื้ออ่อนอันนี้ก็อู้จานใหญ่อีกแล้วดูมือดูมือดูมือกับจานเห็นไหมจานใหญ่จานใหญ่
เอาเอาเอาน้ำก่อน
โอ้โห
ก็
อะไรนะจ๊ะ
อารมณ์แบบไปนาไงแล้วก็จับปลาแล้ว
อารมณ์ไปนาแล้วไปจับปลาในบ่อ
แล้วจับปลามาแล้วก็ปรุงกันเลย
แล้วเราก็มามาทำหันหันแล้วก็ต้มเอง
ใช่ใช่เนี่ยมันตรงนี้เลยอารมณ์นี้เลย
อารมณ์นี้เลย เออคือให้หม้อใหญ่เหมือนกับว่าเป็นปลาตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับเป็นอารมณ์ไปนาแล้วจับปลาสดๆเลย
อ๋อ อารมณ์ไปนามีนาเหรอ
ไม่มีนา
โอ้
อันนี้มกรา
อันนี้
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะเมษาแล้ว
<laughs> อันนี้ยังไม่มีนานะคะยังพูดถึงมีนาได้เลยนะคะ <laughs> ส่วนน้องออนก็จะวิทน้ำนะคะวิทน้ำเอาปลาขอนบ่ล่ะ
เวียดนาม <laughs> โหมันชิ้นมันใหญ่มาก
เออวิทน้ำเอาปลาขอนเด้อ
ว้า
เออ
อ่าเน้นน้ำ
เน้นน้ำเออระวังหิวน้ำนะกินน้ำเยอะระวังหิวน้ำนะ
อ่า
<laughs> นี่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 สองอย่างแล้วเด้อ อะไรอร่อยที่สุด
น้ำ
งั้นพี่เอากินน้ำไปเดี๋ยวเรากินต่อเอง พี่ตักน้ำไปอย่าตักจานปลาสิ
ก่อนไม่อร่อยจริงแต่ว่า
เอาจะตักทำไมเล่า
กลัวไม่มีคนกินก็เลยตักมา
โอ้ยน้ำอร่อยก็ตักน้ำไป
นี่น้ำตักเนี่ยกินราดน้ำอย่างนี้เลยนะ เหมือนน้ำท่วม
นำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรง
เหมือนน้ำท่วม้บ้านน่ะ อืมผิดเพลง
อันนี้เหมือนข้าวหมาเลยเนาะ
อันนี้ต้อง
แต่หมาไม่กินข้าวแฉะนะหมาที่บ้านสวนเนี่ย
เออเออหมาไม่กินนะ
<laughs> เขากินข้าวแห้งๆไอ้หมีไอ้หมอม
อย่าไปราดน้ำแกงให้หมากินนะ
อย่าคิดว่าเขากินนะ
เออ
เออแปลก
ตอนแรกเรากินเราชอบเราอร่อยนึกว่าหมามันจะกินหมามันมันไม่กินอย่างนี้นะ
ที่ไหนได้หมาไม่กิน
เนี่ยเนี่ย
เออ
หรือที่เรียกว่าหมาไม่รับประทาน หมาเขากินของแห้งๆ
ที่นี่เมืองพิจิตรนะฮะ ต้องร้องเพลงสาวเมืองพิจิตร
กินก่อนเหอะอย่าร้องเลยขอร้อง
ทำไมครับพี่
มันจะ กินข้าวไม่อร่อย
สาวเมืองพิจิตรนะ
กิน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 มันคลั่มไอ
อื ม
ใช่แล้ว
โอ้ยเจ็บกบผัดเผ็ด
ไม่ได้หมดเลย
อืมกบเขาตัวใหญ่มากนะ
อาหารที่นี่โอ้โหจาน
นะ
โอ้ยได้หมดเลย
เขาเน้นชามใหญ่มาก
จานใหญ่มาก
เพราะฉะนั้นอย่าไปสั่งหลายจานนะฮะท่านผู้ชม
ใหญ่อีกแล้ว ถ้าสั่งมาสักหกอย่างเนี่ย
อาจจะกินไม่หมดนะครับ
ใช่อาจจะท้องแตกก่อนนะคะ นี่กบนะคะผัดเผ็ด มีคนไม่กินปลาว่ายน้ำมาด้วย ไม่กินปลาสดเหรอ
เออเพราะอะไรอ่ะลองถามหน่อยดิ
ไม่กินปลาสดแต่กินปลาทอดถูกไหม
ทำไมไม่ค่อยกินปลา
เออคิดว่า
มันคาวเหรอ
เด็กๆอ่ะคงคงเจอปลาคาวไง
กลิ่นมันคาว
มันก็
อ๋อ
ตึ้งขึ้นมาใช่ไหม
เลยจำเป็นแบบฝังอยู่ในความรู้สึกเลยว่า
อ๋อ แก่ขนาดนี้ยังไม่กิน
ยังยังไม่เคยยังไม่ลืมเลย
ยังไม่ลืมเหตุการณ์นั้น
ยังไม่ลืมเลย
ทำไมไม่สั่งปลาคาวมาให้เขากินนะ
เป็น ปลา
เขามีปลาคาวนะ
ปลาขาว
อ๋อปลาคาวเหรอ
เออแต่ถ้าทอดมาอย่างเงี้ยได้
โอ้โหได้เลยครับอย่างนี้ครับสู้ตายครับ
อ๋อแต่ถ้าต้มมาอย่างเงี้ยแจ็คไม่กิน
ก็
แสดงว่าไม่ไม่ข่าว
ก็กิน ก็เดี๋ยวลองชิมได้ครับ
มันก็ไม่คาวนะ
อย่าไปนั่นเลย
ก็ก็ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแบบเริ่มเริ่มเริ่มฝึกกินเริ่ม
เริ่มเริ่มเริ่มฝึกกิน
อย่าฝึก
ฝึกกิน
อย่าฝึกมันไม่ดี
อ๋อ เปลือง <laughs> ขยับออก
มันเปลืองใช่ครับ อย่าฝึกเลย
ฝึกพี่อุ้ย
ไม่ให้
อะไรที่มันกินไม่ได้ก็อย่าไปฝึก
<laughs>
จะไปฝึก
เออเอาไว้พี่กินเอง
ทำได้ดี
อืม
<laughs> ก้างใหญ่มาก
เนื้อที่ก้างใหญ่แต่ก้างเล็กก้างเล็กเดี๋ยวมอง
อืม คิดดูว่าปลาตัวใหญ่ขนาดไหน อืม
เจียวเออเติมข้าว
เดี๋ยวขออนุญาต
นะ
อันไหนพี่ทิ้ง
ทำไมครับ
ทำไมคะ
หนูดูไม่ได้
อ๋อ
ไม่อยากให้พี่กินก้าง
ออนออนรับไม่ได้
อ๋อออนเห็นจานสกปรกไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวก้างมันจะปนเลยอ๋อ
มันไม่ใช่จานสกปรกเด้อ
มันลกซกมก
<laughs> อ่า
อ่าดูดีขึ้นเห็นไหม
ขอบคุณครับ
อืมเอาน้ำราดเหมือนเดิมค่ะ
ที่ช่วยดูแล
ค่ะเป็นข้าวหมาเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับเหมือนเดิมครับ
ทำไมเหมือนเดิมออน
เออเหมือนเดิมครับน้ำราด
ทำไปก็เหมือนเดิมนะคะ
อารมณ์แบบอย่าทำนะลูก
อืม
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
อุ๊ยอะไรต้องสั่งเพิ่มไหมคะมีอะไรต้องสั่งเพิ่มไหมคะ
ความหม้อ
พี่ตัวกิน
ต้องต้องสั่งเพิ่มแล้วค่ะ เอาข้าวมาอีกโถหนึ่งจ้า
แต่มันราดน้ำกินง่ายดีนะ
ชอบเนาะ
เออ
ใช่
มันเป็นต้มยำแบบราดน้ำได้ไงมันไม่ใช่ต้มน้ำ
อืม
เหมือนเรากินข้าวต้มไง
ต้มยำ
ลาตัวลา
อร่อยอร่อยจริงค่ะแล้วปลายังเหลืออีกบานเลยนะ
บึ้มเลยผมไม่แต่มันบึ้มเลยเนี่ยจริงๆ
ดูชิ้นเบลเลอร์เบล่าเลยน่ากินมาก
ของก็หลายชิ้นมากนะ ถ้วยเนี้ยสองร้อยห้าสิบบาท
ฮะ
จริง
แต่ถ้าเป็นหม้อสี่ร้อย
หม้อสี่หม้อสี่ร้อย
ก็คูณสองคูณสองอ่ะ
แต่ว่าถ้วยเนี้ยสองร้อยห้าสิบ
อย่างนี้เรียกว่าจัดว่า
คุ้มนะ
ผม
สดไหมสดสดมากๆนะไม่โอ้โหต้องมาเลยนะใครชอบกินปลานี่ต้องแบบ
สดสดสดมากสดมากนี่คือปลาปลาเป็นเลยแหละปลาปลาสดเลยแหละ ดีมากเลย เอาไหนบอกอันนี้จะฝึกกินเหรอ
เปล่า
ไม่อยาก
อย่าไปลองอย่าไปลอง
ไม่ดี
<laughs> อ๋อตักให้แทน
อย่าลองอย่าลอง
กินไข่เจียวไหมคะพี่กินไข่เจียว
อย่าลอง
อย่าลองลูกอย่าลองเดี๋ยวอ้วกออกมา
โอ้เดี๋ยวเสียปลา
เสียของ
อืมให้คนอื่นเขากินไป
เออ
นี่
ให้คนที่กินได้เขากินกัน เข้าใจไหมลูก
<laughs>
เข้าใจไหมลูก
อะไรที่กินไม่ได้อย่าไปฝืนลูกนะ
ทุกคนวิจารณ์
เออชี
กินนี่ก็ได้
ชีวิตมีทางเลือกไข่เจียวนุ่นกินเข้าไป
ไม่ดี นี่ก็ได้
อืม
ไข่เจียวไปกินที่บ้าน
เออ หมกไหมพี่
อ้าวน้องออมก็ยังวิทน้ำต่อไปนะคะ เดี๋ยวสั่งน้ำต้มยำให้สักถ้วยไหม
เอาแต่น้ำล้วนๆ
ปลาไม่ต้องเอาน้ำอ่ะ
อยากกินแต่เนื้อเล็กๆ
ดูขากบเขาดิ คิดดูว่ากบมันไซส์ไหนอะ
อืม
ขาเว้ย
เออใส่เนี่ย
ดูขากบ
แต่ กบเลี้ยงน่าจะกบกบเลี้ยง
โอ้โห
กบเลี้ยงกบเลี้ยงให้อุ้ยโทษ
กบเลี้ยงอยู่แล้วแต่ว่า
เมื่อเขาเพื่อดู
ไซส์ใหญ่เขาใช้ไซส์ใหญ่มากเลยนะฮะ เข้าใจนะว่าเขาอาจจะให้มันดูแบบมีเนื้อมีหนังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นแบบ
ถ้ากบคลองนี่หวานอร่อย
อืม
หาน่องหาน่อง
กินกับหัวใช่ไหม
อุ๊ยอันนี้อร่อยนะหัวเนี่ยอร่อยกว่าเนื้อเยอะเลย
หัว เอาไหม เออ
กินไปเลยพี่หัวน่ะ
เออ
จะได้ฉลาดเออก็ใคร
จ้ะค่ะ
<laughs> ปิดท้ายด้วยหัวปลานะคะ เป็นไงคะ
ฮะ
เอ้ยกบเหลือเป็นไปได้ไงอ่ะ
อิ่มมาก
อิ่มมาก
โอ้โห
ถ้ามาสองคนอย่าลิอ่านสั่งหลายอย่างนะคะ <laughs> อาจจะต้องได้ห่อนะคะเพราะว่า
อย่างวู่วาม
ถ้วยเขาใหญ่หิวก็รู้นะคะแต่อย่าวู่วามนะคะ เป็นไงคะสี่อย่างหกคนกินยังไม่หมดเลยจ้า
ถ้ามาสองคนแนะนำสั่งอย่างเดียว จริง
<laughs>
อย่างเดียวเลยอะไรก็ได้
เมื่อกี้แจ็คกี้บอกว่าจะสั่งปลาช่อนใช่ไหมเขาว่าไงนะ
ตัดสินใจให้ดี
จะสั่งปลาช่อนผัดขึ้นช่ายที่เนี่ยปลาช่อนเขาเขาขายเป็นยกตัวเลย
ขายยกตัว
ครับผมแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกได้สองเมนูเลือกไปทำได้สองเมนู
อ๋อเขาขายเป็นตัวแล้วก็เราทำเมนูอะไรก็ได้สองเมนู
ได้ครับสองเมนู
ทีนี้เราจะไหวไหมล่ะ
ก็ตัวหนึ่งประมาณโลครับลองลองกะกำลังคนกินดูว่าไหวไหม
ไม่น่าจะไหว เราก็เลยไม่สั่ง
แล้วก็เลยเพราะว่าแค่หม้อนี้หม้อเดียวก็ นี่เท่าหม้อข้าวเลยนะ
<laughs> อันนี้อันนี้ถ้วยนะถ้าเป็นหม้อเนี่ยคูณสอง
เออ เออใช่
เป็นหม้อสี่ร้อยบาท
นี่เขาเรียกว่าถ้วยไม่ใช่
หม้อมันหม้อใหญ่
อ่า
หม้อ
เออแต่ว่าอันนี้สองร้อยห้าสิบแค่ใหญ่ได้หกเจ็ดชิ้นนะ
หม้อเป็นกระมังดีกว่าใช้กระมัง
นะ ใหญ่มากชามชามเขาใหญ่ลึกด้วยนะไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียว ลึกลงไปอย่างนี้เลย
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่าคนรู้แต่หน้าไม่รู้ใจ สาวดำเป็นคนบ้านนาทิ้งดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวกลัวคนบ้านไหน ทุกวันฉันต้องหงุดหงิดรถราก็ติดผู้คนวุ่นวาย ไปไหนต้องระวังทุกก้าว